ตอนนี้เบสกำลังจะมีผลงานอะไรบ้างครับ
ใครถาม <laughs> เอาไหมเอาไหมพี่ ก็ตอนนี้นะครับ กำลังทำเพลงอยู่นะครับผมทำเพลง ก็ผมเป็นคนชอบเพลงเพื่อชีวิตนะครับ เมื่อก่อนก็เคยจะไปขอร่วมวงกับวงมาริวาน่าของอาจารย์ไข่แล้วก็วงพี่ปู พงศิษฐ์ทำพีนะครับ แต่ว่า ติดไปไหนไม่รู้ตอนนั้นก็เลย ได้มาอยู่กับค่ายนะครับ ค่ายไล่มันเรคคอร์ดนี่ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันตอนนี้ผมก็กำลังเริ่มคิดค้นเริ่มทำเพลงนะครับ จะเป็นเพลงเพื่อชีวิตนะครับ แนวเพลงเพื่อชีวิตนะครับ สำหรับผมชอบเล่นกีฬา ตะกร้อนะครับผมตะกร้อแล้วก็ ฟุตซอลหรือว่าจะเป็นฟุตบอลหรือจะเป็นปิงปองก็เล่นได้เหมือนกันครับ แล้วก็ ปั่นจักรยานเสือภูเขานะครับ ชอบเหาะบนที่สูงนะครับ เป็นคนแปลกประหลาดยังไงก็ไม่รู้นะครับ ความฝันก็อยากจะทำงานอิสระนะครับ ประกอบอาชีพอิสระ แล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ จะทำเป็นเกี่ยวกับแนวแบบ ซื้อมาขายไปนะครับ รวมถึง ทำอะไรที่มันอิสระครับที่ไม่ต้องไปตื่นไปตอกบัตรตอนเช้า แล้วก็เลิกงานตอนเย็นต้องมาแตะบัตรอะไรเงี้ย ก็อยากความฝันเนี่ยในอนาคตอยากทำงานที่เป็นอาชีพอิสระนะครับ สำหรับช่องทางการติดตามติดต่อเนี่ยก็คือ ถ้าเป็น Facebook ส่วนตัวของผมก็ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ เป็นชื่อ จริงผมเลยเป็นพรพรหมเกิดโชคนะครับ แล้วผมก็มีอยู่3ช่องทางการติดต่อด้วยกัน ช่องแรกที่เป็นช่องส่วนตัวก็คือช่องตาบัง Channel นะครับผมตาบังภาษาไทยแล้วก็ Channel เป็นภาษาอังกฤษ ช่องที่2ก็จะเป็น ช่องเมื่อเวลาว่างบังเกิดนะครับ อันนี้ก็จะร่วมทำกับพี่ๆที่อยู่มหาลัยนะที่เรียนด้วยกันปริญญาโทณปัจจุบันเนี่ยครับช่องที่3ก็จะเป็นช่องวิตามินซีนะครับวิตามินซีช็อปนะครับ ที่ช่อง YouTube นี่แหละครับผมก็ยังมี name page ยังมีเพจยังมีอะไรนะครับ สามารถไปติดตามติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ในอนาคตก็กำลังจะเริ่มทำการคอนเทนต์หรือว่ารีวิวสินค้าแล้วนะครับ ถ่ายยังครับอ๋อถ่ายแล้ว <laughs> มาต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับ พอดีเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ ก็ สำหรับใครที่อยากจะติดตามนะครับ ติดตามแล้วก็ติดตามรับฟังติดตามอะไรนั่นแหละ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมด้วยนะครับผมรวมถึงช่องเมื่อเวลาว่างบังเกิดก็ เพิ่งได้มีโอกาสมาเจอพวกพี่ๆนะครับ ในอนาคตก็จะ เริ่มตอนนี้มันถึงเฟส 4แล้วนะพี่ก็คือจะเริ่ม collab ทำ รีวิวนะครับทำรีวิวกับพี่ๆที่เรียนด้วยกันนะครับ หวังว่าในเดือนหน้านะครับ เดือนพฤศจิกาเนี่ยก็จะได้เข้าไปเรียนที่มหาลัย ก็จะไปทำคลิปแกล้งสาวๆนะครับ ให้พวกเราได้รับชมกัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
จะไปต่อกันเลย
ผมกำลังทำแบบงงไงว่าเอ้ยใครถามเสียงมาจากไหน เอาใหม่
เอาใหม่อะ
พร้อมเหาะยัง
พร้อม
ไปเลย